สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทย และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังคงเป็นโปรลดราคาช่วงเปิดเทอมกันนะคะสำหรับวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หกแปด นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะพบกันบ่อยนิดนึงนะคะสำหรับโปรลดราคาพิเศษตรงนี้ อยากจะให้ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ได้ใช้มีดที่ดีและก็คุณภาพราคาเบานะคะ เราก็เลยจัดโปรโมชั่นต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่สนอกสนใจในส่วนของงานมีดของเราตรงนี้เนี่ยสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง สอง หก ห้า แต่สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่ อยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถใช้เบอร์โทรที่แจ้งไปตรงนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้นให้กับ พี พี เอฟ ซี ได้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กงานเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีมากัน เก้า เล่มค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกค่ะว่าเป็นงานมีดอีเน็บมีดพกพา มีดเดินป่า หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานเพื่องานการเกษตรเพื่องานอเนกประสงค์ตรงนี้สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาอย่างแน่นอนสำหรับเหล็กรางรถไฟลดราคาโปรโมชั่นตรงนี้กับงานเล่มที่หนึ่งของเรานั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกตรงนี้นะคะ เล่มที่หนึ่งใบยาวอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งของเราตรงนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ด้วยนะคะ เป็นปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะ แบ่งปันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับงานโปรโมชั่นตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เพราะว่าสำหรับการเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะเป็นราคาปกตินะคะ หรือว่าเป็นงานทั่วๆไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ตรงนี้ก็แต่ทางร้านเราเนี่ยจะบริการส่งให้ฟรีและก็ยังยังคงรับประกันงานมีดทุกเล่มอยู่นะคะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเรานะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กรางรถไฟของเราที่เป็นใบอีเนบนะคะ หรือว่าสามารถใช้งานจริงใช้งานหนักได้สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สองของเรานั่นเองค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หก ร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สามของเราแบ่งปันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานชุดโปรโมชั่นตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งค่ะว่ามาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กนะคะ และก็ยังสามารถพร้อมใช้งานได้เลย แต่ในส่วนของฝัก พี วี ซี ตรงนี้ พี่ พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมกันได้ค่ะสำหรับฝัก พี วี ซี เนี่ยก็จะเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับ พี่ๆที่ต้องการอยากจะได้ฝักมีดหรือว่าปอกมีดนะคะ ทางร้านเรามีในส่วนของฝัก พี วี ซี นะคะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเรานะคะ ที่เป็นเหล็กรางรถไฟ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีค่ะ ส่วนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบจับจองเลยนะคะ เพราะว่างานโปรโมชั่นแต่ละคลิปเนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ต้องแจ้งให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ทราบได้ทราบกันด้วยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สอง นิ้วนะคะ และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราตรงนี้ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นมีค่อนข้างยาวนะคะ ตรงนี้เป็นใบอีเน็บยาวนะคะ ยาวถึง สิบสอง นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ห้า แบ่งปันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และมาต่อกับงานเล่มที่หกเจ็ดแปดนะคะสำหรับงานเล่มที่หกเจ็ดแปดของเราก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่แต่ใบค่อนข้างกว้างขึ้นนะคะสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ชอบใบมีดที่กว้างนะคะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มที่หกของเราค่ะ เล่มละ ขอโทษค่ะสำหรับงานเล่มที่หกนะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดสอง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับใบเหน็บยาวนะ และก็ใบกว้างใหญ่นะคะ ตรงนี้น้ำหนักค่อนข้างดีนะคะสำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันกับงานเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เล่มที่เจ็ดตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนค่ะ ตรงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นต้อนรับเปิดเทอมนะคะ เพราะว่าผ่านช่วงเมษามานะคะ พี่ๆก็ใช้เงินเกินค่อนข้างเยอะเนาะ และมาเดือนพฤษภาคมอีกก็ยังจะต้องเปิดเทอมนะคะ วันนี้ก็เลยจัดเป็นช่วงโปรโมชั่นลดราคากันยาวๆกันไปค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง หก ห้า ได้เลยค่ะ และงานเล่มที่แปดของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะสันหนา เจ็ด มิลใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วและด้าม หกจุดสอง นิ้วที่ของเราทางของแรงนิดนึงค่ะหนึ่งนี้ใบยาวด้วยนะคะและใบกว้างนี้แบ่งปันกันที่เจ็ดบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดของเราและเล่มสุดท้ายสุดตรงนี้เป็นใบใหญ่เลยนะคะตรงนี้ สำหรับพี่ๆที่ชอบงานมีดเล่มใหญ่ๆนะคะตรงนี้กับงานเล่มดาวของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้วสันหนา เจ็ด มิลใบใบกว้างอยู่ที่ สองจุดเก้า นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่เก้าของเราคือเล่มใหญ่สุดเลยนะคะตรงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นลดราคา แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะตรงนี้กับงานเล่มใหญ่ของเรามีเพียงแค่เล่มเดียวนะคะและตรงนี้ก็เป็นงานทั้งหมดค่ะที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ แบ่งปันกันที่ราคานะคะ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ กันไปนั่นเองค่ะสำหรับราคาโปรโมชั่นดีๆตรงนี้กับงานเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ